จะบอกทุกคนว่ากินทุกวันค่ะน้ำหนักขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดัชชิตาตกศิราวาทศิลป์เด้อค่ะพี่น้องค่ะ อ่าวันที่สามมกราเจอกันเด้อค่ะ ผู้ใดมีนัดกับไผกับมาเจอกันเด้อค่ะ วันที่สามมกราที่บ้านดอนสันติตำบลแห่ใต้อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ พร้อมสู่ค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องเอากินทุเรียนทุกมื้อหน้ากลมแล้วค่ะ กินทุเรียนทุกวันหน้ากลมแล้วค่ะ มีนัดกันวันที่สามมกราเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดมานัดกับพุดัชชิตาไปเจอกันอยู่บ้านดอนสติเด้อค่ะ นะ ผู้ใดอยากเจอดัชชิตาไปเจอที่บ้านดอนสันติเลยนะคะ วันที่สามค่ะ พร้อมค่ะ แค่นี้แหละค่ะ ฝากมาบอกค่ะ ผู้ใดท้าทายผู้ใดอีหยังก็ตามนะ ผู้ใดท้านัดมานะคะ วันที่สามมาเจอกันค่ะ แค่นี้แหละค่ะ